ปิดไมค์เปิดเสียง
ก็ไปดูกันดีกว่าว่า
ก็เวลาพูดเทียสไง
เขาบอกว่ากล่องแบบบอสดับแคสไนเปอร์ไว้ เรา safe zone มันอยู่ไหนอะ
โอ้ โห
อะไรคือ safe zone
ตายสักดิ
โอ้โห ultimate ใครว่าอย่าให้รู้นะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก safe zone
ได้ ultimate จะเอาใช่ไหม
ทำไมมึงมีคำว่า F4 เดียววะ F4 เอ๊ะ F4 เออ
ตายอีกหนึ่ง
Ultimate F4
เฮ้ยเจอคนชาร์จ
พี่เจอซี
ผมเองอะ
มาดูกันดีกว่าครับว่า
เมื่อกี้เลือดเหลือติ่ง
ตาย ตายนี่ไง
โอ้
ตีเลยทำร้ายไก่
ตายต่อหน้าต่อตาเลยครับ
กล่อง drop บอสจะ drop อะไรไปนะ
เออแพ้
ชิปปิ้งยาร์ดเลย
ไปเวลาไปเวลา
แต่เวลา
แต่เวลา
ลงเราเลย
ลงเราเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ลงเราเลย ไอบีบีลงมาบีโอ้บีโนบบี
เดี๋ยวผมไป
ทำอะไร
ปล่อยลูกแคนลงได้ไงวะ
กูไม่
ปล่อยลูกแคนลง
กูก็เป็นลูกแข่งกูไม่ได้หัวแข่ง you know
ใช่พี่เขาเป็นลูกแคนเหมือนกัน
ทำไมบีมใจปลาซิวอย่างวะ
กูใจปลาสร้อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรู้จัก
เออพี่ ใจภาษา
ปลาสร้อยปลาสร้อยเป็นไงวะ
อยากรู้เหมือนกันพี่
ไม่รู้เหมือนกันก็เขาก็มึงเคยได้ยินไหมเขาเรียกว่าปลาซิวปลาสร้อยไงเออ
แล้วปลาสร้อยเกี่ยวอะไรกับปลาซิวอ่ะ
ก็มาเขาพูดคำเขาจองไง
คงจงของจองอะไรอ่ะ
ตรงไหนวะ
ปลาซิวปลาสร้อยไงมึงไม่เคยได้ยินอ่ะ
ตรงไหนวะพี่
ปลาทรงปลาซิวปลาทรงปลาสร้อยอะไรอ่ะไม่เอาอ่ะ
ปลาสลิดอ่ะ
เออ เอาไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าหนูบีบี
มันไม่รู้ไปกูกากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รู้จักว่า
เออพี่บีโนป่ะ กากจริงกากจริงพี่บีอ่ะ
นี่พี่บีเขาด่าพี่กากพี่ยอมอ่ะเป็นผมผมไม่ยอมนะพี่อะกากไก่มาก
ไม่จริงดิ อ้าว ไอ้ควยกูไม่ด่าแล้วไอ้เหี้ย
มึงแพ้สุกัสเลยบี
เอ
เออ
เฮ้ย
้ย
แพ้กูแพ้เออกูแพ้กูแพ้
ใช่เหรอ
พี่แม็กเคยเห็นไหมในโรงพยาบาลอ่ะเมื่อกี้สุวัสด์เก็บสี่อ่ะ
เฮ้ย คิดวิสัยเดินก็พอนะครับประมาณนี้
ฟาร์มแน่เลยเนี่ย
โอ้โห DCA หนึ่งกระบอกครับผม
ไอพี่แม็กลงดิเร็วๆชิปปิ้งยาเร็ว
เดี๋ยวมึงไม่ตายเลย
โอ้โห
เร็วเร็วส
SR
กำลังโชว์โหด
เปิร์ม
25โอ้โหมาเคยที่หกมันควยเนี่ย
เออสเปอร์ลงสเปอร์ลงนี่สเปอร์
นี่อันนี้อะไรเนี่ย LSRJ Research
สเปอร์สเปอร์อะไรสเปิร์ม
เปิดไป5กล่องได้ของมาโคตรกากโอเคต่อไป
เออเร็ว
มาเอาปืนอะไรพูดงี้ดีกว่า
ทึบโอ้โห DCA กระบอกหนึ่งSVD
เล่นเซิร์ฟอะไรอยู่พี่
มิเกล
โหเก็บหกครับผม
QBC ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยเยอะแยะเนี่ย
ถ้าผมโหลดพี่ต้องให้ของผมไงปะล่ะ
โอ้โหโดนหลัง
โอเคแท็ก M200 ครับโอ้โหตอนนี้ กล่องสุดท้ายแล้วเว้ยได้ได้
บอสมัน drop เรื่อยๆอ่ะพี่บอสมันเกิดเรื่อยๆอ่ะ
ได้ได้ได้เปิดกล่องปุ๊บเคแท็ก M200 ดำโอ้โหสองกระบอก
พี่บ
เหมือนเขาบ้าพี่
ี
ฮะ
พูดคนเดียว
ฮะ
มันเปิดกล่องหรือว่าพี่บียิงบอส
ยิงบอสก็ยิงบอส
ใครอยู่ทีมวิญญาณวะใครอยู่ทีมวิญญาณวะไอ้ปาล์มมึง
เอากล่องมา
จะใครอ่ะจะใครอ่ะ
อยู่เหรอ
1 200 2 กระบอก UPD 1 กระบอก
มาเลยให้สองเลยสุกงสุการอะไรมาเหอะ
ไม่มีสุกงสุกัดลบไปแล้ว
จริงเหรอ
โมไอ้เหี้ย
กากนะ
อืม
กากไง
ใช่ไงรู้นี่จะถามทำไมอ่ะโอ้
โอ้ยสุกองสกัดอะไรเนี่ย
คนถาม
H2O ใครวะ
ชิคเก้นครับชิคเก้น
ไอ้ H2O อยู่แคนบอส
<laughs> เอามาผ่านโดยเฉพาะเลย
ใช่เหรอ
โอ้
อืม ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โอเคครับผมก็
จะดูไหมล่ะ
เฮทูอยู่แคนวอตอ่ะ
จะดูไหมล่ะ
เฮทูนี่ใครวะ
เปิดของเปิดกล่องมาคร่าวๆ
ไอ้เนทไง
อ๋อเหรอ
ก็ได้แท็กไอ้ DTA สองกระบอก
แต่แม่งยิงกูไว้แสนนะเฮทูไอ้ตัด
KBC 2กระบอก
ใช่เหรอ
พูดเล่น
K-Tag ดำ2กระบอก
โอ้ยเฮทูโอมาทำคุย
SMD Research 1 กระบอก RP 6 1กระบอกแล้วก็ MVD 1กระบอกนะจ๊ะแล้วก็ SR 25A 1กระบอกก็
ได้ได้
เลยบอกให้สองไง
เฮ้ยก็มาทีละคนก็ได้
จัดไปชุดใหญ่ไปก็ไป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 
ให้สองเราต้องอยู่ด้วยกันดีตามบทอ่ะอู้ตังมาเกิดปิดทำไม
ได้ไปรอเลย
เฮ้ยพี่เก็บสี่แผนเก็บสี่
MCH บอสลงแล้วล่ะ
มาเออ MCH อะ
ลงก็เห็นบ้างเดี๋ยว
โอเคครับ นี่สปีเตอร์แล้วกันบ๊ายบายครับ
เออว่ะ